สวัสดีครับชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกคลิปนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆพอดีผมไม่ได้ทำ คลิปของ YouTube มาหลายวันพอดีมันเครื่องทำก็ยอุปกรณ์ในการทำ YouTube บางตัวมันเสีย แล้วก็ผมก็ติดธุระ อันนี้ต้องขออภัย ชาว เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมาทำคลิปสั้นๆ อาจจะ มันไม่สมบูรณ์เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่ามีบางตัวอุปกรณ์บางตัวที่มันเสียหายอะไรพวกนี้ยังซ่อมไม่เสร็จ ถ้ามันเกิด บางช่วงบางตอนอะไรที่มันหายไปหรืออะไรนี่ต้องขออภัย น้องๆด้วยนะครับ ทีนี้ผมมาทำเป็นคลิปเนี่ยก็เรียกว่าสั้นๆ คิดว่าหลายๆคนน่าจะ เคยเห็นหน้าตู้ MDB นะครับ ที่จะเป็นเขาเรียกว่า ไมมิก ดำๆที่ติดอยู่หน้าตู้นะครับ พวกนี้นะครับมันสื่อถึงอะไรบางท่านก็อาจจะรู้แล้วนะครับ แต่บางท่านก็อาจจะไม่รู้วันนี้ผมจะมาอธิบายให้น้องๆได้เข้าใจนะครับ ไอตัว ไมมิก ที่เขาติดอยู่เขาเรียกหน้าตู้นะครับเหมือนถ้าเราเรียกจริงๆก็ประมาณก็เรียกว่า single line ของหน้าตู้ MDB หรือ อี ดี บี นะครับมันจะมีก็เรียกว่าเป็นขีดๆดำๆหรือบางตู้อาจจะเป็นสีแดงอะไรพวกนี้นะครับ มันสื่อความหมายว่า ก็เรียกว่า main ตู้ที่ไปจ่ายให้แต่ละจุดนะครับ เหมือนเช่นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ main จากตู้ก็เรียกว่าจาก เบเกอร์ main หลักนะครับ เป็น main เบเกอร์นะครับ ก็คืออันนี้คือ main ที่มาจากข้างนอกที่มาจากหม้อแปลงนะครับ ตรงนี้อันนี้มาจากหม้อแปลง ก็มาเข้า มันอยู่ข้างในก็มาเข้าหัวเบเกอร์นะครับ จากหัวเบเกอร์เวลา on เบเกอร์ครับนะครับ ไฟก็มันจะวิ่งผ่าน busbar ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็น busbar นะครับ busbar ของในตู้นะครับ busbar ก็มีทั้งหมดกี่เส้นนะครับ ที่อยู่ในตู้มันก็ ถ้าเราดูจากเขาเรียกว่าด้านเขาเรียกว่าอะไรอ่ะด้าน side view ด้านข้างดูจากด้านข้างอะไรพวกนี้นะครับ section ดูจากด้านข้างน้องๆก็จะเห็นว่าตัว busbar พวกนี้นะครับเนี่ยมันจะวิ่งนี่คือ busbar นะครับอ่านี่คือ busbar ที่วิ่งอยู่นะครับ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่า R S T และตัวนี้ก็จะเป็น busbar ของ neutral แล้วก็ตามด้วย G อยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเราเห็นมองจากด้านข้างนี้ก็จะเห็นตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ busbar main ที่ผมว่าเมื่อกี้นะครับ ที่วิ่งวิ่งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็มันก็มันจะมาเข้า บาร์ตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นสายไฟที่มาจากหม้อแปลงมาเข้าเบเกอร์เบเกอร์คือเบเกอร์ main ตัวนี้ที่เขาทำ section ให้ดูจากเบเกอร์ main นะครับ มันก็ tap ออกมา ก็คือตัวนี้ไมมิกที่เขาทำไว้น้องๆเห็นนะครับมัน tap ออกมาก็มาหาบาร์นะครับมาหาบาร์ตรงนี้ บาร์นี้ก็จะวิ่งข้างในตู้นะวิ่งยาวเลย ถ้าน้องๆดูจาก ตัวที่เขาทำอะไรล่ะเขาเรียกว่า ด้านหน้าตู้แต่ทำเป็นให้เห็นเป็นโปร่งแสงว่าเบเกอร์มันติดยังไงจากไอตัว เขาเรียกว่าหน้าตู้ที่ไมมิกมันชี้ว่าตรงนี้คือเบเกอร์นี่คือหน้าเบเกอร์ที่โผล่มาจากหน้าตู้เป็นจมูกแต่ข้างในเบเกอร์มันจะติดอย่างนี้ที่โผล่มาหน้าตู้คือตัวนี้นะครับทีนี้ก็จะทำให้เห็นว่าตัวนี้คือ busbar วิ่ง นะนี่คือ busbar วิ่งเหมือนไมมิกเมื่อกี้นะครับอันนี้คือตู้ของ cap bank cap bank ก็คือของตู้ตัวนี้ capacitor หรือก็เรียกว่า cap bank นะครับเพราะนั้น เวลาน้องๆเห็นไอตัวก็เรียกว่า single line หน้าตู้นะครับไอตัวไมมิกเนี่ยก็สื่อถึงว่าเวลา main เข้ามาจากเบเกอร์ออกเบเกอร์เสร็จแล้ว เบเกอร์ก็มาจ่าย busbar อีกทีหนึ่งจาก busbar นี้ก็ tap มาหาเบเกอร์แต่ละตัวนะครับ tap มาหาเบเกอร์แต่ละตัวจาก busbar ตรงนี้ก็ tap มาจากข้างล่างนี่ก็จะเป็น busbar วิ่งนะครับ busbar วิ่งลงมาแล้วก็ตรงนี้ก็จะ tap busbar tap ลงมาหาจมูกเบรกของเบเกอร์นะครับ ก็คือตัวก็เรียกว่า ตัวเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับ busbar ก็วิ่ง tap ออกมามาหาเนี่ยนี่คือ busbar ที่วิ่งมาหาตัวเล็กๆพวกนี้นะครับ tap จากไอตัว busbar main นะครับตรงนี้ก็ busbar วิ่งมาเพื่อที่จะให้อะไรอ่ะ main ที่ลงมาจากข้างบนก็ได้ครับ ด้านเอาไปกายไปจ่ายให้พวกตัวเบเกอร์ไอไปจ่ายให้ตู้ load center หรือเครื่องจักรต่างๆนะครับเราก็มาเข้าตรง busbar ตรงนี้ นะพวกนี้นะครับ นี่คือที่เราจะเข้ามันก็จะมี busbar ต่อมาอีกทีหนึ่งนี่คือโครงสร้างข้างในตู้ MDB นะครับเพราะฉะนั้นพอน้องๆเห็นเนี่ย busbar จะรู้ได้เลยว่า main วิ่งมานี้ผ่านเบเกอร์เสร็จแล้วมาจ้ำลง busbar นะ busbar ก็วิ่ง tap ส่วนเบเกอร์ย่อยตรงนี้มันก็ tap busbar ลงหาหัวเบเกอร์นะครับจากหัวเบเกอร์ถึงจะ tap ไปหาด้าน output output ก็ไปหาเครื่องจักรหรือไปหา ดี บี หรือไปหา load center หรือไปหา main อะไรต่างๆที่เขาเขียนไว้ใน single line นะครับส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้เบเกอร์ตัวนี้มีหน้าที่คือ busbar เข้าจากฝั่งนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเบเกอร์มันเข้าหัว นะครับฝั่งนี้นี่เบเกอร์เข้าทางตูดนะครับและออกด้านหัวไปจ่ายให้ตัว ตัว cap bank นะครับหนึ่ง cap bank ก็ตัวเนี้ย cap bank ก็ผมไม่ได้เอา section มาให้นะครับ ก็ดูจากตรงนี้คือ cap bank ตัวนี้เนี่ย busbar วิ่งข้างบนถ้าน้องๆเห็นนี่ก็เหยียบก็ชี้ busbar นี่ busbar วิ่งนะครับแล้วก็มาจาก busbar ตรงนี้มันก็ tap หาฟิวนี่คือเป็นสายนะครับเป็นสาย tap มาหาฟิวของ ก็เรียกว่าฟิวของ capacitor หรือไอตัว cap bank จาก cap bank ก็มาหาตัว magnetic นะจาก magnetic ก็ถึงจะไปหาตัว cap bank ที่มันวางเป็นแท่งๆๆอยู่ข้างในตัวนี้นะครับอันนี้คือการอ่านของก็เรียกว่าบางคนหลายคนเข้าใจแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่ามัน มันสื่อถึงอะไรไอตัวไมมิกหน้าตู้ก็สื่อถึง single line ว่า main ในตู้มันจ่ายยังไงบ้างจ่ายไปตรงไหนบ้างโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดข้างในตู้เพราะว่าเปิดข้างในตู้ถ้ามีไฟเนี่ยมันอันตรายนะครับมันช็อตเราได้นะครับแต่มันเกิดอันตรายเพราะนั้นเราก็จะดูจากหน้าตู้นี่แหละว่า main ตัวไหนกินจาก อะไรบ้างและไปจ่ายตรงไหนบ้างนะครับก็ดูจากตัวไมมิกตรงนี้ก็ เราก็รู้แล้วว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเอา main มาจากไหน เอามาจาก busbar ผ่านเบเกอร์ จากเบเกอร์ จาก busbar มาหาเบเกอร์เล็ก จากเบเกอร์เล็กย่อยถึงจะ tap ออกไปหาเครื่องจักรหรือตู้ ดี บี หรือ load center นะครับ นั้นวิธีดูน้องๆก็จะจะได้เข้าใจนะครับ เวลาดูของ Mimic ในตู้ MDB หรือ EDB นะครับ ซึ่งมันจะมีเขาเรียกว่าเกือบทุกตู้ครับ เป็นมาตรฐานของเขาอาจจะเป็นสีแดงบ้าง สีดำบ้างนะที่ทำเป็น single line ไปนะครับ ให้สื่อให้เห็น ว่าในตู้นี้มันควบคุมอะไรบ้าง main เอามาจากตรงจุดไหนบ้างไปจ่ายตรงไหนบ้างเราก็สามารถ รู้ได้ ทีนี้พอที่จริง ไอตัวล่างเบเกอร์ตรงนี้ก็จะเรียกเรียกว่า nameplate nameplate บอกว่าไป nameplate ตัวนี้ไปจ่ายไหนสมมติว่าไปจ่ายให้ พี แอล อ่า พี แอล หนึ่ง อันนี้อาจจะเป็น ชื่อของมัน nameplate นะครับ ไปจ่ายให้ พี แอล สอง ก็คือ load center ตัวที่ หนึ่ง ตัวที่ สอง เราก็เวลาเราจะทำงานหรือจะซ่อมอะไร เราก็สามารถมา off จากตู้ MDB นี้ได้เพื่อที่จะไปซ่อม จุดที่มันเสียระหว่าง main ของ จากเบเกอร์ แอล พี หนึ่ง ไปจ่ายให้ load center ของ แอล พี หนึ่ง ที่ปลายทางนะครับ เพราะนั้นเราก็เวลาเราเอามา on เอามา off เพื่อที่จะซ่อมหรือจะเช็คอะไร เราก็จะมาก็เรียกว่า off ได้ถูกตัว เพราะนั้น nameplate ตรงนี้จะมีทุกตัว จะมีชื่อบอกว่าไปจ่ายตรงไหน นะครับน้องๆก็สามารถมาอ่านจาก nameplate ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ ไป operate หรือไป maintenance หรือ ไปจ่ายเครื่องจักรไป off ไป on จ่ายให้แก่เครื่องจักรหรือไปจ่ายให้จุดต่างๆได้นะครับ เพราะนั้น อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าดีผมไม่ได้ทำ นานแล้วพอดีเกิดเขาเรียกว่างานเยอะหน่อย แล้วก็อุปกรณ์ของการทำ YouTube มันเสียหายจึงซ่อมไม่เสร็จนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พอเป็นสาระความรู้ให้น้องๆนิดหน่อยนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ